แชมป์ pre-season เป็นของอูดิเนเซ่มันไม่สำคัญครับผม pre-season มันคือรายการที่ได้ลองนักเตะ และทำให้เห็นว่าเบนจามินแฮงค์สามารถเล่นได้ ต่อไปคือของจริงกับการลุยฟุตบอล the championship เอเจนต์ชอบส่งจดหมายเข้ามาว่ะ รอบนี้เหมือนจะพยายามให้เราทำธุรกิจให้ได้เว้ย แต่เรามันเพิ่งเป็นนักเตะอายุ สิบแปด ปี ยังเป็นดาวรุ่งยังเป็น young player การทำธุรกิจตอนนี้ผมว่ามันจะดึงโฟกัสเรามากเกินไปครับ ไปลุยดีกว่า เกมแรกกับสวอนซีเราต้องฝึกซ้อมเพื่อเป็นตัวจริง ผมว่าถ้า quick sim อะโอกาสเป็นตัวจริงมี อืมรอบนี้ขอเป็น quick sim แล้ว โอ้โหกูว่าจะเป็นตัวจริงซะหน่อยไม่ได้ว่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ประตูโดนถอด เหมือนตัวที่โดนถอดออกก็ไม่ใช่ประตูมือหนึ่งด้วยอ่าแสดงว่าคาริกยังหาตัวหลักไม่ได้ครับ โอ้โหสวอนซี อ๋อเกมเยือนด้วยว่าอยู่ทำไมรับแน่นจัง เอาหน่อย เฮ้ย กูปะเฮ้ยกูได้ กูได้ กูได้ มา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  เฮ้ยเพชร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 ระวังขวาสุดระวังตามช่องด้วย โอเค ออกข้าง ขอนไหม ไม่ขอนด้วย เดินหน่อย เดินหน่อย โยก โยก ขอหนึ่งแต้มก่อนอย่างเงี้ย แต่เราเป็นเจ้าบ้าน มาแล้ว มาแล้ว ง้างไหม ยัง กูว่าง้างเนี่ย สวยครับผม โอเค ยืนแน่นมาก สวย ให้ อืมระวังโอ้ย เกือบสั้น ชิป สวย นั่นแหละ แล้วพุ่ง โอ้โห ขึ้นเกมมาแล้วครับอุ้ย มีตัว ตัววิ่ง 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 นั่นไง ได้ ยิงเบ้า แน่จริงยิงดิ แน่จริงยิงดิ โอ้โห ง้างเมื่อไหร่อ่ะ โอ้ย หลุด หลุดไหม ไม่หลุดครับผม ยังได้ ตรงกลาง ปล่อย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  โอเค พี่ขึ้นบน ขึ้นบนไป โอ้ย โอเคยังได้ แล้วจบเกมไปเลยครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนประตูก็ได้นะจริงๆอ่ะ ให้กูนั่งดูสร้างสนามเหมือนเดิมก็ได้นะ เกมแรกเปิดด้วยการเสมอ ก็ไม่น่าเกลียดนะ แล้วความพึงพอใจผมลดมาห้าได้มาสาม skill point ไม่ผ่านคือเรตติ้งครับ มันไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ stat เรา แปดสิบ แล้วนะทุกคน แล้วได้มาอีกสาม skill point ขอใส่เกมรับเหมือนเดิมครับผม goalkeeper อย่างน้อยก็ต้อง diving เพิ่มว่ะ diving มีปะคืออันนี้ โอ้โห อันนี้ใช้สี่ possession ก็ได้อยู่ ยืนตำแหน่งดีๆหน่อย หมดแล้วครับ เหลือหนึ่ง skill point ไป เพิ่ม speed ไม่เป็นไรทุกคน เกมแรกเราไม่นับก็ได้ ตอนนี้ดูแล้วสถานการณ์การลงตัวจริงก็ไม่ง่ายว่ะ ดูเกมต่อไปรอบนี้เจอกับบิสตอลวะ เดี๋ยวขอดูชื่อเต็มหน่อยบิสตอลโลเวอร์ครับผม มา โชว์ตัวก่อน เดี๋ยวสอนวิธีการรับลูกตัวตัว วิ่งออกไปแล้ว นี่ โอ้โหบล็อกสวยเห็นไหมไอ้สัตว์ฟุก แล้ว โอ้โห เป็นไง ออกไปบีบมุม ปิดมุม มันต้องยิง แม่งชิปเลย วิ่งกลับ วิ่งกลับแล้ว โอ้โห ปัดเข้าเกือบดีแล้ว นี่ไง สุดท้ายจ่ายบอล เอาอะไรมาเป็นตัวจริงวะเนี่ย สวย เอาข้าง คืนได้นะ อุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้โห กูปิดมุมดี สวย นั่นแหละ แล้วพิงได้สวยเลย เข้าซ้าย ซ้าย โอ้โหฟทัศน์ได้อยู่ มีเลย เออ มียังไปเลย ไล่ไปดิ เฮ้ย ไล่หน่อย ยังไง โอเค ยิงดิ ยิงเมื่อไหร่ โอ้โห อย่าบอกมึงคืนหลังนะ โอ้ย เหงาเว้ย เห็นของบอลวะไอทีมเราของบอลพอเข้าใจครับผมทีมนำแต่คู่ต่อสู้แม่งไม่เอาอะไรเลยอะ แทงดิ นั่นแหละ แล้วตัวกลางสวยจัด แล้วจบ จบไหม โอ้ยดึงกลับ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเลี้ยงเข้าประตูไหม ไม่จบสกอร์ด้วย ตัวใน ตัวในรอแล้ว สุดเส้นดึง ดึงแล้วคืน คืนแล้ว คืนอีกที คืนอีกที มา กูขึ้นมาแล้ว ไอสัตว์ หงุดหงิด กูมาแล้ว โอ้โห ลงมายืนดูครับผม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเซฟ สัมผัสบอลครั้งเดียวคือตอนเขี่ยให้เพื่อน ผมว่าเราเกิดเป็นประตูผิดยุคว่ะ ไอ้ที่เกิดมายุคบิวอัพแม่งบิวอย่างเดียวเลย ผมว่าซีรีส์ประตูอะสิ่งที่เราควรทำเว้ยคือย้ายไปอยู่ทีมเล็กๆ เพราะถ้าเจอทีมใหญ่อะเราจะได้มีโอกาสเซฟ เพราะเขาจะบุกหนัก ต่อไปเป็น championship แล้ว และเป็นเกมใหญ่ด้วยเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ เดี๋ยวรอบนี้ขอเป็น quick sim ดู เออ มาสักทีว่ะ กลับมาเป็นตัวจริงแล้วครับผม หลังจากเป็นตัวจริงหนึ่งครั้งใน pre-season เอาละได้เวลาของนายแล้วเบนจามินแฮง <laughs> ทำไมแต่งให้เป็นฝรั่งหน้าเหมือนขี้เหล้าแถวบ้านกูเลยวะ เกมนี้เกมเยือนด้วย น่าจะมีโอกาสเซฟเยอะครับ เจ้าบ้านก็คงไม่มาตั้งรับให้เราบุกหรอก มาแล้วออกข้างมาแล้ว เอ้ยเอ้ยมาดีว่ะ เฮ้ยมันมาคล่องเลย เดินหน่อย เดินหน่อย เดินหน่อยเพื่อน มันเอากูแน่ มันเอากูแน่เนี่ย ง้างแล้ว ง้างแล้วเร็ว โอ้โห แล้วยิงดีด้วย เอาไหมเอาไหม <laughs> สองนาทีไอ้สัสเอ้ย ไปไปไปเอาคืนได้หน่อย หลังจากนี้ไม่มีอีกแล้ว อุ้ยสวย โจร โจรซัดเร็ว มาเหมือนกัน โอ้โหไอ้ประตูกลางทั้งคู่ <laughs> โอ้ยหกนาทีก็มีสองประตู มาดูชัดๆจังหวะนี้เนี่ยของโคตรสวยเลยครับโจร แล้วพิงได้ซัดเต็มข้อเสียบมุม มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ตรงกลางมึงดูคู่หน่อยตรงกลาง ตรงกลางมันมาอีกแล้ว เออ กิลเบิร์ตแล้วสวยเลย ได้งัดแล้ว เดิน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 ดูไหนด้วยดูไหนด้วย ผมต้องระวังเสาสองว่ะ มึงปั่นโคตรแม่นอ่ะเสาสองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยขอไหม ระวังระวังเดินเดินเดินสวย ไม่ฟาวยันแล้วมึงยัดทำไมอ่ะ โอเคนิ่มๆช้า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  ตัวไหนตัวไหนตัวไหน สวย เดินต่อ โอ้โห ถ้าตรงกรอบอะเขาวะนะดูดิเรา ขาตายไปแล้วครับผมมาอีกแล้ว กลางเดินหน่อยกลางเดินหน่อย ผมมาสมสันครับผมขออภัย มาแล้ว โอเคตรงตัวครับแทงมาแล้วเฮ้ยดูขวาด้วยขวามีซ้ายมีระวังมันยิงไกลยังเป็นยิงไกลคมยิบหายนี่ไงนี่ไงไม่ง้างว่ะไม่ง้างไม่ง้างก็เดินไม่ง้างก็เดินแล้วโอเค โอ้ยทำไมมันง้างแล้วมันเสียทุกจังหวะเลยวะ เฮ้ยเดินเดินชิดเดินชิด ไม่เปิดด้วยเดินหน่อยเดินหน่อย สวยโอเคโอ้ดีเป็นตัวบล็อกตามช่องมีเพื่อนวิ่งล้ำหน้าแล้วสายสายเติมยัง โอ้โหสายยืนห่างแล้วอุ้ยสวยเลย ทำเองกิลเบิร์ตกิลเบิร์ตรอเพื่อนกิลเบิร์ตคืนได้อยู่อีกที่ยังไงยังไงสุดสุดสุดแล้วไอ้สัตว์ไม่มีใครแล้วแล้วนี่ไงอุ้ยแล้วไม่ได้ สวยค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคโอ้โห มันมัน อุ้ยได้เซฟ สองลูกว่าตรงตัว แล้วก็มีจังหวะที่เขายิงเฉียวไปเฉียวมาครับผมแล้วก็ตูมเดียวหาย ดูโอกาสจบเจ้าบ้านดิล่อไปเจ็ดแล้วอะเราเพิ่งมีแค่สอง คาริกน่าจะสั่งให้เล่นช้าขึ้นหรือเปล่าไม่เลยแม่งโยนให้เขาไม่ได้นะแข็งกว่าอือแล้วได้ฟาวครับโอเคแล้วกูอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาแข่งจริงแล้วไม่เอาครับผมทำไมผมได้ยิงฟรีคิกวะโอ้โหไม่แปลกไอ้ที่ฟรีคิกกูเจ็ดห้ามีไหมมีใครดีกว่ากูไหมถ้าไม่มีผมใส่แบบโอ้โหไม่มีว่ะเอางั้นใส่ให้มันออกออกไปแล้วกันถ้าเข้าก็คือสวยเลยชาร์จแล้วไป อุ้ยลูกเกือบได้ อุ้ยบอลสายเดี๋ยวไปเปลี่ยนท่ายิงกันกูเดินใหม่กันนะเห็นเงาไกลๆปะโอ้ยบ้า ขอวิ่งลงก่อนไอ้เหี้ยมันเพิ่งนาทีแรกๆเองนั่นไงแล้วได้ด้วยโอ้โหติดบล็อก นั่นแหละนั่นแหละสวยเลยพลิกพลิกแล้วปั่นไม่ได้คืนอีกทีพลิกแล้วปั่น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 เมื่อไหร่ไปไปเมื่อลันก็ปั่นเมื่อไหร่แล้วนี่ไงแล้วเรียบร้อยโอเค จังหวะโคตรดีเล่นกันสองคนเอง ตัวตัวพาไปเลยตัวตัวอย่าไปกลัวนั่นแหละโยกแล้วพาไปโยกพาไปไม่ได้ก็ให้ก่อนเพื่อนเติมแล้วเพื่อนเติมแล้ว อุ้ยคล่องจัดเลยว่ะ สัตว์แม่งเลย <laughs> อารมณ์คิดไม่ออกอ่ะ เข้ามาแล้วอุ้ยมุมเดิมไอสัตว์มุมนี้ กูรู้แล้วไอ้สัสกูดักก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ กูก็คงไม่โง่ซ้ำซากหรอกมั้งข้างในนะนั่นไง มันเอาแล้วมันเอาแน่มันเอาแน่กูขยับก่อนกูขยับก่อนเฮ้ย โอเคนั่นแน่เห็นนะไอ้สัส แหมพอขยับขวาปุ๊บมันโยกไปซ้ายเลย เฮ้ยเล่นสั้นหรือเปล่าเล่นสั้นเปล่าไม่ เฮ้ยตัวประกบสวยเฮ้ยเคลียร์ก่อน เก็บนิ่มๆครับผม โอเคได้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 กูก็โลกเหลือเกินระวังโยกอุ้ยสวย โอเคโอเค นี่ไง ปล่อย ไปของบอลได้แล้วแทงสวยเลยไอ้กองหน้ากูคล่องอยู่กองหน้าไปเองไปเองแล้วซัดเองแล้วโอ้โห ไปมือ ระวังออกข้างออกข้างไม่เท่าไหร่ระวังยิงไกล เคลียร์เคลียร์ โอเคเฮ้ยแล้วโอเค เซนเตอร์ยืนดี สามนาทีสุดท้ายครับผมโอ้โหชิบหายแล้ว เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย โอ้โหนิ่มๆเฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันก็อยู่ใกล้ๆหน้าเลย What the fuck เฮ้ย เนี่ย ดูดิโอ้โหปล่อยไก่ ไอสัตว์มาเป็นเล้าเลยเนี่ยดูอีกทีตรงนี้ชัดแจ๋วเลยครับผม เนี่ยขยับมาแล้วแล้วโอ้โห แล้วเขาคึกใหญ่เลยทีนี้ แม่งบอกประตูควายอย่างเงี้ยยิงๆเดี๋ยวก็เข้า นั่นไงนั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้วเออมึงไอ้เฮ้ยเอาแล้วความมั่นใจหายหมดแล้วครับไอ้แฮงเดิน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 ดิเดินดิ สวย อืมเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเลยเออโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่คอนเทนต์ได้ไหมอ่ะกูอยากได้แต้มก่อนน่ะเซฟดีมาทั้งเกมแม่ง นี่แหละอายุสิบแปดพอเกมกดดันมันก็มีออก action กันพลาดบ้างครับเรื่องธรรมดาผมไม่มีข้อแก้ตัวแล้วก็ไม่มีข้ออ้างอะไรเลยอะ รอบนี้กูโดนชาวทวิตด่าแน่นอนแล้วมีทีมให้ความสนใจเราตอนนี้สามทีมครับผมทีมแรกเป็นโอลิมปิกลียงทีมที่สองเป็นอาร์เบไรซิกทีมที่สามเป็นโบโลญญาขอไม่ training แล้วกันเพราะดูแล้วเกมนี้กลับมาเป็นตัวจริงครับผมโอเคผิดพลาดแต่โค้ชก็ยังให้อภัย โอ้โหนิ่มๆเฮ้ย โอ้โหนิ่มๆ มาแก้ตัวเกมนี้พลาดไม่ได้ข้อผิดพลาดในเกมที่แล้วเราต้องมาปิดในเกมนี้ครับผมทุกคนมันเคยผิดพลาดกันอยู่แล้วเว้ยเพียงแค่ครั้งถัดไปอย่าให้เกิดขึ้นอีก รอบนี้เป็นเจ้าบ้านไอ้เหี้ยพลาดต่อหน้ากองเชียร์นี่กูโดนด่าพ่อแน่นอนช่วงนี้โซเชียลกำลังแรงด้วย สวยครับผม นั่นแหละตัวซ้ายเติมยังซ้ายไม่เติมอุ้ยพลิกสวย แต่โดนบีบจนพลิกไม่ได้อ่ะ ยังไงครับ โอ้โหมัน pressing ดีนะ อย่างเด็ก pressing เนี่ยมันบีบพื้นที่ดีแล้ว มึงเคยซ้อมด้วยกันไม่ได้มึงสองคนอะ ชิดเลยชิดเลยดูในดูข้างในก่อน เผื่อคอร์สเผื่อคอร์สนั่นไงเดินให้หน่อย เดินให้หน่อยแล้ว มึงเคลียร์เคลียร์ เก็บโอเควู้ย เห็นแล้ว งามๆเลย อ้ายออกบอล <laughs> ตรงกลางกลางมันโล่งมากเลยอะ คือเหมาะกับการยิงไกลมากเลยแต่ยังครับ ยังยังเปิดพื้นที่เขาอีกแล้วนี่ไงโอ้โหเซฟได้ สวยได้แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยอ้าวอุ้ยได้มีตัวเติมสวย เอลิงต้องคอร์สแล้วเอลิงเอาหลุดหลุดอย่างนี้หลุดอย่างนี้เอลิงคอร์สมาร์ทไม่ได้ คอร์สแต่อยู่ตรงนั้นนะไล่หน่อยเว้ยไล่หน่อยเว้ย ไม่งั้นไม่ได้ไปไหนหรอก สวย โอเคสี่สิบห้าที่ผ่านครับผม แล้วจบไปเลยครึ่งแรกเหมือนจะได้เซฟครั้งหนึ่งบ้างแล้วก็ได้รับที่มันยิงว่าวลูกหนึ่งครับผมเปอร์เซ็นต์ของบอลดีกว่าแต่โอกาสจบไม่มีนี่คือเกมในบ้านนะ วนอยู่นั่นแหละอุ้ยวนได้ปะ ทัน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  ก็คองหนักเกินไปแล้ววันนั่นแหละ มีช่องไหมเห็นช่องไหมไม่ได้ โดนโอเคได้อยู่พลิกนั่นแหละตรงกลางโอ้ยโจร พลิกไปข้างหน้านั่นแหละแล้วเห็นเพื่อนยังโจรอย่าพลิกกลับนะขอร้องโอ้โหเหมือนไม่ฟังกัน ให้เพื่อนพลิกพลิกพลิกแล้วปั่นพลิกแล้วปั่นพลิกแล้วปั่นไม่ได้พลิกเออมึงสักคน อย่ากลับกูบอกว่าอย่ากลับมึงจะกลับไปไหน พลิกได้แล้ว ได้แล้วนี่ไงแล้วซ้ายเอ้ยโยกขวาเอ้าแล้วได้สั้นนี่ชู จนคาน จบเกมไป จบไปศูนย์ศูนย์ครับผมเป็นเกมที่ข้ามได้ข้าม ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือผมมีโอกาสเซฟอยู่ประมาณครั้งสองครั้งแล้วก็ทีมเรามีโอกาสจบแค่ครั้งเดียว เปอร์เซ็นต์ของบอลเราเหนือกว่าโอกาสจบเขาห้าเราหนึ่งแล้วก็ที่ไม่ผ่านก็แค่เรตติ้งอย่างเดียวครับผม ผมคาดอีก ศูนย์จุดห้า ต่อไปเจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เป็นทีมระดับต้นๆของ championship เลยอะแต่ช่วงหลังก็ไม่ได้เห็นขึ้นพรีเมียร์ลีกนานละเป็นอ๋อคาราบาวครับเฮ้ยคาราบาวผมไม่ training นะผมต้องการข้ามเลยด้วยซ้ำไป พอจบที่สามต่อสองว่ะเบอร์มิงแฮมแพ้แล้วตกรอบคาราบาวครับโอเคมาโฟกัสแค่ใน championship แล้วกันเอาลดฮวบเลยเฮ้ยแล้ว Ank is very happy เอ้าติดทีมชาติเหรอติดทีมชาติอังกฤษครับผมในวัยสิบแปดปี สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ เดี๋ยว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  แล้วทำไมมุมกล้องกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้องแปลกๆเดี๋ยวนะ เอ้าทำไมไม่เป็นมุมหลังวะเฮ้ยแล้วโอเคเซฟครับผมเอ้าทำไมมุมกล้องมาเป็นมุมนี้ตกใจเลย มุมเมื่อกี้ก็ได้นะกำลังดีเลยเอาสวิงเดินออกครับ โอเคแล้วเก็บได้นิ่มๆครับผมมีตัวบอลตัวหนึ่งบอลยาวเลยไปที่ตัวแม่นๆด้วยโอ้โห ระวังระวัง สวยง้างไหมยัง อย่าให้พลิก นี่ไงแล้วอุ้ย ไม่พุ่งแล้ว ภาษาบ้านกูเรียกว่ามอบ โอ้โหมอบไปแล้วครับผมแต่ยิงโอ้โหจนเสา เฮ้ยตัดได้ตัดได้สองหนึ่งสองสองโอ้โหเขาเยอะกว่าใส่เลยไหมใส่เลยไหม ยัง ยังอุ้ยกระชากแล้ว หักหักแล้วโจรโจรกลับนั่นไงโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ ซื้อหวยไม่ถูกวะใส่เลยพลิกแล้วใส่พลิกแล้วใส่ยังยังมึงยังไม่หันหน้าเข้ากรอบอีกโอ้โหเอาใส่สักทีเถอะสักทีเถอะเออนั่นไงนั่นไงนั่นนั่นไงโอ้ยมึงรออะไรกันพลิกแล้วใส่พลิกแล้วกูจะใส่พวกมึงไอสัตว์เออเออ เออดีแม่งเอ้ยเลี้ยงเข้าประตูไป ยังไงโจรโจรขึ้นหลัง โอ้ยเออเนี่ยมึงได้ใส่แล้วโอ้โหควายแท้ๆเย็น โอกาสแบบพลิกง้างโคตรหลายรอบไปโจรอีกแล้วเอาดิไอ้เหี้ย <laughs> ลุ้นเซฟกับลุ้นพวกมึงยิงเนี่ยพอๆกันเลยพิงแล้วโจรอีกแล้วโจรโจร เฮ้ยสวยแล้วโอ้โหฟอร์ทัส โอ้ยมึงกองหน้าภาษาอะไรเนี่ยไปแล้วเนี่ยเขาทำเขาทำอันชาญฉลาดพลิก แล้วรอเพื่อนเคลื่อนแทงสวยจัดจัดแล้วเรียบร้อยโอเค โอ้โหแต่จังหวะแทงสวยจะจัดเลยครับผมแล้ววิ่งสอดมาได้ซัดเต็มข้อ โดนอ่ะเอาบอลไปแล้วหยอดกลับเข้ามาได้มงไม่ได้ได้อยู่ยิงไหม ยิงวันไหน พิงแล้วได้ง้างได้ง้างยังแล้วแม่เรียบร้อยโอ้โห โอ้ยนี่จะเป็นสามแต้มแรกใน the championship เลยนะเว้ยสิ่งที่ผมคาใจอย่างเดียวครับคือมันต้องเคาะขนาดนี้เลยเหรอโอ้ถ้าเป็นประตูประตูก็พังแล้วเคาะขนาดเนี้ยคือต้องจ่อจริงๆครับผมถึงจะยิงกัน แล้วจบ มุมนี้อีกแล้วสองต่อศูนย์ครับผมเกมนี้สามแต้มแรกในบ้านแล้วก็เป็นสามแต้มสำคัญ ใช่ปะวะในบ้านใช่ไหมแล้วเกมนี้ผลงานดีครับผมความพึงพอใจเพิ่มมายี่สิบห้าผ่านทุกอย่าง สองสาม เกมที่แล้วนี่บ่นกูอุบเลยหรือตลาดนักเตะตอนนี้เหลือสิบชั่วโมงสุดท้ายอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาปิดตลาดไปเลยแล้วกันแปด เจ็ด หก ห้า ห้าชั่วโมง top deal ตอนนี้เบลเด้ย้ายจากบาซ่าไปปารีสกิมมิดย้ายจากบาเยิร์นไปแอตมาดริดหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายรุยดีอาร์ตย้ายจากลิเวอร์พูลไปปารีสตลาดนักเตะรอบนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยว part ต่อไปครับผมจะเป็นการประเดิมทีมชาติอังกฤษของเบนจามินแฮงค์เป็นครั้งแรกครับผมกับเกมโครเอเชียแล้วก็เยอรมัน ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงไหม หรือจะได้ลงสนามบ้างหรือเปล่า ก็ยังต้องลุ้นกันต่อใน part หน้าสำหรับ part นี้ครับ ถ้าชอบนะขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมแล้วคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูเบนจามินแฮงค์
Oh no!